น้องเนาะ
ล่ะเอ้ยขอบคุณนี่หลายลูกเด้อที่เมตตายายยายก็เป็นมะเร็งในลำไส้ใส่ถุงหน้าท้องลูก
โอ
หมอ้นัดวันที่11พฤษภาไปหาหมอแต่หาหมอบ่ได้เสียเงินดอกแต่มันค่ารถลูกหล่ะค่ารถถือเที่ยวละพันลูกมันจะไปหมอนัดไปอุบลก็ต้องไปอุบล
แม่นอยู่ดอกเนาะ
บางเทื่อก็ไปเดช
อืม
คันนี้ยายมีประกันสังคมประกันสังคมมันซอยลางเทื่อลูกหาเงินได้ก็ประกันสังคมเดือนละ432บาทลางเทื่อดวงเพิ่นก็ซอยบ่ถึงจังซั่นนั่นล่ะ
อืม
พอได้ค่ารถไปอยู่ผู้เดียวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นาโคกสำเร็จซื้อเพิ่มเป็นมะเร็งในลำไส้ เหมารถขึ้นมาจากภูเก็ต 20,000 25,000 รู้สึกว่าวันที่10 16สิครบ2ปีแล้วจ้ะที่16 พฤษภา
โอ้มาอยู่บ้านแม่นบ่ครับ
มาอยู่บ้านจ้ะมาอยู่บ้าน
ไปตรวจพ้อโรคนี่จักปีแล้วครับพี่
ก็ ตะกี้เฮ็ดงานโรงแรมไปตรวจเพิ่นก็ว่าเป็นลำไส้อักเสบลำไส้อักเสบ บัดทาซอกมามื้อหนึ่งมื้อเดียวก็มาฮู้ ขออนุญาตมาบ้านจงนะจ้ะ
อาๆ
พี่น้องขอมาเหมารถมา หมออยู่เดชจังบอกว่าเป็นมะเร็ง
โอ้
ไปตรวจมีแต่ว่าเป็นลำไส้อักเสบโรงแรมเขาก็ มีให้ส่งตรวจดีอยู่นะลูกหลานแม่นบ่เพื่อสุขภาพแต่ละปี
ครับผม
เป็นกินยานอนแต่ละคืนแต่ละข้าวหมอให้กลับว่าลำไส้อักเสบกินอาหารบ่ตรงเวลา เพราะมื้อยายเป็นทั้งคืนนั่น โทษที่ร้ายด้วยล่ะสิว่าจังได๋ล่ะ เว้ามันก็สิน่าเกลียดเนาะแต่ที่ว่าถ่ายออกมาเป็นเส้นเลือดไหลโจกออกมา
อ้าวบ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่ตัดอา อ้อๆๆ
ท้องยายตกมาอยู่พี่บ่เคยออกลูกคือคนสิออกลูกพี่ตกมาอยู่พี่ยายจมท้องบาดนี้ก็แบบคลานออกมาจากห้องน้ำบ่รู้สึกโตเลยบาด
อืม
ช่วงปีโควิดปีแรกนะปีใหม่ๆเขาหามเข้าโรงพยาบาล บาดนี้ก็ซ้ำมาเอา เป็นผู้ใดเข้าโรงพยาบาลก็ต้องว่าโควิดแน่ลูกหลานเอาถุงขอบยายค
ครับ แม่นืๆอยู่
อโลงศพนี่เอาง่ายๆญาติก็บ่ให้เยี่ยมยายนอนอยู่หั่นในโรงพยาบาลประมาณเดือนครึ่ง
<coughs>
บัดฟื้นขึ้นมาก็เพิ่นมัดแขนมัดขาไว้ของเพิ่นญาติดึงสายยางออก
อืม
ใส่หั่นใส่นี่ดึงแขว ยัดท่อหลายจนแขวยายบ่มีลูกหลานเอ้ย
อืม
ก็ว่าคือบ่ไปใส่แขวเงินใส่ๆเนาะหาซื้อข้าวกินก็ยังสิยากกันนั่นล่ะ
แม่นอยู่เนาะ
ยายก็มาเด้เขาเจ้าเมตตาเทื่อละบาท2บาทแต่เขาเจ้ากรุณาดิโตนนะล่ะก็ขอบคุณนี่หลายเขาเจ้าก็ดีอยู่หรอกเจ้านายก็ดีดีๆมาส่องตะอูนี่เพิ่นก็ให้ร้องฟอกร้องเพลงเจ้านายเพิ่นก็ดีอยู่ดู
แม่นอยู่เนาะ
เจ้านายเพิ่นเมตตาอยู่ก็ดีโตนซ่า
ก็ช่วย
ยายก็หาเช้ากินค่ำอยู่ผู้เดียวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นาเกิดอยู่ในบรรจงเจริญซื้อเพิ่มซื้อกิ่งนี่ล่ะจ้าเบอร์โทรก็อยู่กล่องนี่เด้อเด้อ
ครับ
ยายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่โคกสำเร็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไก่สวยงามเลี้ยงก็หาเงินซื้อข้าวกินแหน่ซื้อเป็ดไก่แหน่บ่มีไร่มีนา อยู่หน้าเพิ่นดอกลูกหลานบ่แม่นหน้าเจ้าของอยู่หน้าเพิ่นหน้าติดโคกสำเร็น้องสนูก็ว่าได้
อืม
อยู่บรรจงเจริญเกิดกับบรรจงเขาถามหาหวยดอกลูกว่ามีเพิ่มกระเทยเฒ่าผู้เดียวไหนบรรจง <laughs> นี่กระเทยผู้เดียวขอบคุณนี่หลายลูกหลานเด้อเจริญรุ่งเรืองลูกหลานใจดีดีมาย่ำไหนก็ซอยเดือยายนำนั่น
<chuckles> ครับสวัสดีครับ ครับ